สวัสดีค่ะสาวๆ Woman ไทยจะเห็นได้ว่าวันนี้คิตตี้มาในลุคแปลกใหม่นะคะ คิตตี้จะมาแต่งหน้าเปลี่ยนจากสาวหมวยให้เป็นสาวปาร์ตี้เกิร์ลแบบแซ่บๆนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเราจะมาลบลิปสติกกันก่อนนะคะ เพราะว่าสีลิปสติกอันนี้มันไม่เป๊ะปังสำหรับงาน ปาร์ตี้นะคะ ลบปากก่อน ก่อนที่เราจะทา ลิปสี matte นะคะ เพราะว่าปากแห้งนะคะ ขอทาลิปบาล์มนิดนึงเนาะ ทาไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มลง สีด้วยปากกา แต่ก่อนหน้าที่เราจะลงสีด้วยปากกานะคะ เราจะต้องรอให้ปากเราหายแห้งหายแตกก่อน เราจะมาเริ่มที่ตา เราจะต้องใช้ตาเวอร์วังอลังการ แถมด้วยจะต้องมี contour แบบหนาและ strong นะคะ เพื่อทำให้หน้าเราแบบ ลงไปนะคะ ออกแนวแบบเป๊ะปัง strong มากค่ะ ตาเราใช้สี อะไรดี ม่วงๆน้ำตาลทองๆนะคะ จากที่ได้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องมา contour หนักๆกันนะคะ จะใช้สีดำก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำตาลเข้มได้เลยนะคะ เพื่อให้แบบว่าหน้าเรียวเป็น shape นะ ต่อมานะคะ เราจะเพิ่มความเฉี่ยวให้กับใบหน้าสำหรับสาวตาเล็กหรือสาวหมวยนั่นเองนะคะ มาเลยกับอายไลเนอร์ ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เพราะว่าที่เราบอกว่าเราทาลิปบาล์มไว้นะคะ เช็ดสีลิปออกก่อนเนาะ เราจะทำให้เนื้อ matte นะคะ เราจะใช้ลิป เป็นสีพลัมนะคะ เป็นดินสอเนาะมาเขียนให้ทั่วปากนะคะ ทาดาเป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ Woman น้ำไทยกับลุคสวยแซ่บในวันนี้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้คิตตี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทาดาเป็นยังไงบ้างคะรูปสวยไหมคะ นี่อยากจะบอกว่าเร็วมากไม่ถึง 10 วิเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้เลยที่ Photo Booth and Mobile Printing Service นะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อนะคะ หลังตอนจบนี่เอง อยากจะบอกข้อนิดนึง ขอนิดนึง แอบดูตรงนี้นี่เองนะคะ Influencer Woman ทำไทย Kitty นั่นเอง โอเค